สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านใดเห็นคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ หนุมานพิมพ์นิยมตัวหนังสือนูน หลวงปู่เม้าพลวิริโยวัดสี่เหลี่ยมนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับ สามารถติดต่อมาได้ และก็ทักข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0806691916 นะครับ ID Line 292531 ตัว M ใหญ่ติดกันทุกตัวเลยนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่าหลักหมื่น สามารถทักและติดต่อกันมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนยอดติดตามนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ยินดีรับเช่าติดต่อมาได้เลยนะครับ และรับเช่า 24 ชั่วโมงนะครับ ต้องเป็นหนุมานพิมพ์นิยมแท้สากลด้วยนะครับ สวัสดีครับ